สวัสดีค่ะ แตงหวานนะคะ วันนี้แตงหวานมากับรถแคป หนึ่งจุดเก้า เอส นั่นเอง แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดานะคะ เพราะว่าวันนี้มากับแนวทางแต่งซิ่งแคป หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้เลยค่ะ ด้านหน้านี้เลยนะคะที่เห็นได้ชัดนะ ก็คือจะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนั่นเอง จะเป็นของมอนซ่านะคะ สวยๆเลยค่ะ และถัดมาที่เป็นจุดเด่นหล่ออีกหนึ่งขั้นนะคะ ของรถแคป หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้ ก็จะเป็นล้อแม็กซิ่ง สิบแปด นิ้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกลายแม็กได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบลายนี้ก็มีให้เลือกอีกหลายลายค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย ส่วนกระบะ liner นะคะสำหรับสายซิ่งก็จะไม่ใส่ liner กันนะคะ เพราะว่าก็จะเห็นขอบกระบะได้ชัดเจนแล้วก็สวยงาม ให้ลูกค้ามองไกลๆดีกว่า ว่ารถคันนี้เอ๊ะทำไมมันต่างจากตัวธรรมดาที่ไม่แต่งยังไง ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะโหลดด้านหน้านะคะ สอง นิ้ว ด้านหลัง สาม นิ้วค่ะ โหลดจัดทรงนะคะ สวยๆเลย ค่ะสำหรับภายในนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะแบบธรรมดานะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่ค่อยมีออปชันอะไร แต่สามารถใช้งานได้แต่งซิ่งได้แน่นอนค่ะ สวยๆเลย แล้วก็วิทยุนะคะสามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ค่ะ หรือจะใส่แผ่น ดี วี ดี ก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ขับก็ไม่ยากเลยสำหรับผู้หญิงเราขับง่ายมากๆ ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากจะพาอยากจะให้แตงพาไปขับรถให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ ผ่านช่องทาง YouTube ของแตงได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ รถกระบะคันนี้นะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ สามารถขึ้นลงได้ง่ายๆเลยสำหรับคนด้านหลังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่แตงหวานพาชมนะคะ แนวทางแต่งซิ่งของแคป หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ถ้าใครถูกใจสามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากช่อง YouTube ของแตงหวานนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ ISUZU นะคะ สามารถโทรหาแตงหวานได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ เก้า นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ